ไปหัวนะกรรมการตั้งไปหัวนะ กรรมการตั้งไปหัวนะ
3-2 อารมณ์นะ3-2 อารมณ์3-2 อารมณ์3-2 อารมณ์นะ3-2 อารมณ์นะ 3-2 อารมณ์ 3-2 อารมณ์นะ
แดงต่อสามต้องอารองครับ ไม่ต่อว่าดีครับไม่ต่อว่าดีเอาต่อว่าเราก็ได้เสียนะว่าต่อว่าเราก็ได้เสียนะ
วัว ต่อก็ได้เสียนะวัวต่อก็ได้เสียนะ
เอาลืมแล้วลืมแล้วนะเอกไปได้สุดลืมแล้วนะลืมแล้วนะ
วัวต่อก็ได้เสียนะวัวต่อก็ได้เสียนะเอาแล้วเอา
ว่าต่อว่าเราก็ได้เสียทุกกรณีนะ ไอ้ดำก้มมังครับ
แล้วเอาจนเมื่อนั่งซื้อไม้
ตัวดำไม่ชนเหมือนหนังสือว่าไม้ครับ
สองอารมณ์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 
ตัวดำไม่ชนเหมือนหนังสือว่าไม้นะ ตัวดำหนังสือมาดีเลขนะ
สามลองเลยนะสามลองเลยลอยมันขึ้น
สามดองสามดองสามดอง
ลอยมันขึ้นไม่ต้องเงียบลอยมันขึ้น
ไอ้ดำก้มนะดำก้มนะ ตัวแดงสูงนะตัวแดงสูงเอ้ยตัวดำสูงตัวดำสูงนะ ไม่จ่อยชนนะไม่ก่อยชนนะ ตัวดำสูงนะตัวดำ สูงตัวแดงต่ำนักลำดีนะ ตัวแดงนักลำดีนะตัวแดงนักลำดีนะอยู่จับจุดกับตัวดำนี่อยู่แล้วว่าอยู่เบาๆบางๆพร้อมๆนะตัวดำนี่นะ ดำนะบอลตองนึกลังครับตัวแดงนะเอาคนสามบน คือหัว
3-2 อารมณ์นะ 3-2 อารมณ์3-2 อารมณ์
ลางแบบไอ้ทันแบบป่าไม้นี่เนียวนะว่าถ้าว่าดีก็ดีสุดๆเลยนะ
3-2 อารมณ์นะ3-2 อารมณ์3-2 อารมณ์นะ
ไอ้แดงไม่ลืมไม่ไรนะ ดำต้อยครับดำต้อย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 
2 5 ต่อนะ2 5ต่อ 2 5ต่อ 2 5ต่อนะ
แดงต่อต้องอ่ะแดงต่อต้องอ่ะ ราคาฉีกขาดเลยนะราคาฉีกขาดเลยนะ
ต่อเลยทุกท่าน
ต่อมันเผื่อนไม่มีเขาเลยนะ
ต่
ต่อมันเผื่อนไม่เข้าเลยนะนะ ลึกมากับ กาดตะบันเลยนะ
ต่อหนึ่งครึ่ง ตายรู้เลย
ตัวดำ
2 5ต่อเลยนะ2 5ต่อเลยนะ2 5ต่อเลยนะ
แล้วว่านิ่งๆนะนิ่งๆนะ
2 5ต่อเลยนะ2 5ต่อเลย2 5ต่อเลยนะ
ช่วงนี้ไม่ค่อยชนนะครับเล่เชิงนะกลุ่มว่ากลุ่มเขาเล่เชิงกันก่อนนะ ไม่ค่อยปะทะไม่ค่อยกวัดก้มแต่ไรดีนะ ดำได้สูงเดี๋ยวนะ ไอ้ดำก้มเลยดำก้มเลยดำก้มเลย
2 5ต่อเลยนะ2 5ต่อเลยนะ2 5ต่อเลยนะ
ตัวแดงนิ่งนะตัวแดงนิ่งนะ ตัวแดงนิ่งนะตัวแดงนิ่งนะ
2 5ต่อเลยนะ2 5ต่อเลยนะ2 5ต่อ2รองนะ2 5มีต่อมีรองนะ 2 5 ต่อ 2 5 ต่อรองนะ 2 5ต่อรองนะ
แดงต่อต้องอาต้องลองแดงต่อต้องอาต้องลองก้าวก็มาอยากซองเลยแมคโก้ครับ
2ต่อ2ต่อพื้นต่อ2 เลยมาอีก2 ต่อ2ต่อ 2ต่อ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 นะ
แดงต่อต้องแดงต่อต้องแดงต้อง แดงต่อต้องนะแดงต่อต้องนะ
2ต่อไปนะ2ต่อแดงต่อ2 แดงต่อ2 แดงต่อ2แดงต่อ2นะ
ยินจังเลยเพ่งยินจัง แมคโก้ต่อต้องนะแมคโก้ต่อต้องนะ
เบิร์ปนากันต่อไปนะเบิร์ปนากันต่อนะ
ราคาชีกาเลยครับราคาชีกาเลยครับ
เบิร์ปนากันต่อไปนะเบิร์ปนากันต่อนะ
แดงต่อเบอร์มาหน้าแดงต่อเบอร์มาหน้าแดงต่อเบอร์มาหน้า3 นาทีทำงานครับ3 นาทีทำงานครับแดงต่อเบอร์มาหน้าครับ
เบิร์ปนาต่อไปนะเบิร์ปนาต่อเบิร์ปนาต่อเบิร์ปนาต่อนะ
ก้าวก้มมาอยากซองเลยกับแมคโก้ว่าก้าวตัวแดงตัวต่อเป็นต่อลึกเป็นต่อก้านเลยนะเบอร์มาหน้าต่อเบอร์มาหน้าต่อ
ตัวไหนก็ได้นะมาอีก แต่ว่าไม่ใช่แม็กกูครับ ตัวไหนก็ได้ครับแต่ว่าไม่ใช่แมคโครครับเป็นลูกนินวะ เก่งนะมาจิกผมบอกให้
แดงแป้ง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 
มันสมราคาอยู่เลยถ้ามาจิกตัวแดงนี้นะ วันนั้นจนก็ผมนะพี่นะวันนั้นจนก็ผมนะพาบอลมาของเราเป็นตัวลอยซี่นะ เป็นตัวลอยซี่นะหนาอ้นเล็กเป็นตัวลอยซี่นะป้าบเข้าไปอย่างนั้นชั่วโมงนึงมันขาดเอาเยี่ยมนะมาจิก สองต่อมือปนาดองนะสองต่อมือปนาลองสองต่อมือปนาลองนะ
แดงต่อซองเบอร์ปนาร่องแดงต่อซองเบอร์ปนาร่อง
หมื่นปนาพันลอยก็ต่อโตไปนี่นะมาจิก
สีนาดีพันนะ สีนาดีพันนะสีนาดีพันนะ สีนาดีพันนะ
สองต่อมือปนาลองนะสองต่อมือปนาลองนะสองต่อมือปนาลองนะ
แดงต่อซองเบอร์ปนาร่องแดงต่อซองเบอร์ปนาร่อง
แดงต่อสองมือปนาลองนะแดงต่อสองมือปนาลองนะ
ไม่ก่อยประทานนะไม่ก่อยประทานนางกูนะ เล่เย็นเย็นเรื่อยๆนะครับเล่ชงเล่เชิงกันก่อนนะครับไม่ก่อยประทาไม่ก่อยไล่นะครับตัวดำคม ตัวดำใส่ปางมาต้องทำที่นะครับ
แดงต่อสองมือปนาลองนะแดงสองต่อมือปนาลองนะ แดงต่อสองมือปนาลองแดงต่อสองมือปนาลองนะเกต่อยกันไหมนะน้อง
เอา
เกต่อยมวยกันไหมแต่ว่า
หน้าเอาหน้าเอาหน้า เริ่มปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บกันมั่งแล้วนะเริ่มออกอาวุธกันมั่งแล้วนะเอาถึงออกมาเฮ้ยจากคอมันเดิม
แดงต่อสองมือปนาลองนะแดงสองต่อมือปนาลองนะ
ตัวดำมันหัวหลังแบบตัวดำมัน เหนียวแต่เหนียวเหนียวสุดๆเลยนะพ่อบอกว่านะ เอาคือลางปะเนี่ยน่ากลัวได้มั้ยลางป้อมๆบางๆปะเนี่ยตะวัน
แดงสองต่อมือปนาลองนะแดงสองต่อมือปนาลองนะ
ผมเห็นมาตัวใหญ่นะครับลางปะนี่นะเหนียวนึบนะครับเหนียวนึบตุกตัวนะเดี๋ยวป้านตามานะ หลังแบบตัวดำนะ
ตัวแดงนี่ตาเปื่อนไม่ชนกับมันไม่ชนนะพี่นะ ตัวแดงนี่ตาเปื่อนไม่ชนกับเปื่อนตาตัวแดงนี่ตาเปื่อนไม่หยิกชนกับมันไม่ชนนะ
ตัวแดงเต้าเปื่อนไม่จนมันก็ไม่จนนะ เอา5 นาทีพังครับ5 นาทีพัน เวลาชนบ้านมาแล้ว5 นาทีครับ
แดงสองต่อมือปนาลองนะแดงสองต่อมือปนาลองแดงสองต่อมือปนาลองนะ
เรามาลุ้นกันนะว่านั่งซื้อ ดีตามที่ว่าไม่นะตอนนี้หัวยังไม่ชนกันนะครับเล่จอกเล่จ้องอยู่นะ ใหญ่แดงงานกลางมันนั่นดำปลักที่เดียวนอนก็เวลได้นะ กูเอกปีที่สุดนะกูที่6นะจบจากกูนี้หัวเรก3กูจบจากกูนี้หัวเรก 3กู
แดงสองต่อมือปนาลองนะแดงสองต่อมือปนาลองนะแดงสองต่อมือปนาลองนะ
ราคา2ต่อบุญนาลองเลยนะลึกมากับคาดสะบันเลยครับราคานี้
แดงสองต่อมือปนาลองนะแดงสองต่อมือปนาลองนะ
ไอ้ดำทิม ไอ้แดงทิม เอาเฮือดออกเฮือดออกมาออกมาเฮือดลาวนะ ไม่ปะทะเลยนะไม่ปะทะทางกูเลยนะ
ต่อไปนะเมินปนามีต่อมีรองไปนะเมินปนาต่อรองนะ เมินปนาต่อรองไปนะเมินปนาต่อรองเมินปนาต่อรองนะ
ช่วงงานหน้าที่แหลกไม่จนกันเลยนะ ต่างตัวต่างเฮือนนะครับต่างตัวต่างเฮือนนะ
เมินปนามีต่อมีรองไปนะเมินปนาต่อรองไปนะเมินปนาต่อรองนะ
เอาผมว่าผมเก้ากัน ไม่ทำไรกันเลยนะ7 นาทีพันนะเอ้ย8 นาทีพันนะ8 นาทีพัน
เหยียบตามมุมเลยนะมาจิ
เวลาชนบ้านแล้ว8 นาทีครับไอแดงแต้ง ไอแดงเดิมทิมเดิมแต้งอะนะ
ไอแดงพลักไปทีเดียวเฮ้ยดุงเลยดุงเลย
ต่อไปนะเมินปนากันมีต่อไปนะเมินปนาต่อเมินปนาต่อเมินปนาต่อเมินปนา
เบอร์มานาต่อแดงต่อเบอร์มานาแดงต่อเบอร์มานา ซ่องไม้ต้องไม้ต้องไม้แดงต่อเบอร์มานา
ปีอึ้งต่อพันลอยเลยนะไปนะปีอึ้งต่อพันลอยเลยนะ
พันลอยต่อพันลอยต่อพันลอยต่อ
แดงต่อแป้งเลยแดงต่อแป้งแดงต่อแป้งแดงต่อแป้ง
ไม่จนเลยนะไม่จนเลยนะไอแดงวิดดองอันลอยเลยนะดำนะ ยิ้มอยู่เลยนะดำยิ้มอยู่เลยนะ ยิ้มอยู่เลยนะ ตัวดำยังยิ้มใบใจอยู่เลยนะ เอา หัวต้องไม้นะหัวต้องไม้นะ
ราคาค่าเรือพี่ราคาค่าเรือ แพงเลยละพี่ 20
แดงต่อขวดแป้งเลยนะแดงต่อขวดแป้งนะ
ต่อ20นึงแล้วอ่ะรวมกันเลย
หลังจากนี้ก็เรื่องว่าอีก3โผลหลังจากนี้เรื่องว่าอีก3โผล
โคนี้เป็นโคเดียวของรายการนะเป็นโคเอกไปได้สุดเดิมบ้านกัน620,000 บาทนะ
เร็วนะก็ว่าปักกะโตแล้วหลังจากนี้
ดำกี้ดำกี้ดำกี้
ดำกี้นะ
ดำกี้ครับดำกี้9 นาทีครับ9 นาทีครับดำกี้ครับ9 นาทีครับหัวก็ยังไม่ชนกันนะ ดำกี้มาไปเลยมึงเลยนะ ไม่ชนเลยนะไม่ชนเลยนะไม่ชนเลยนะหัวกูนี่ไม่ชนเลยนะ คนเกียร์มดเหนือก่อนลาวโดดอเมริกา
เอ็นหวานะผมก็เอ็นมากับผู้กันใช่ไหม ผมก็เอ็นมากับผู้กัน
เดี๋ยวชนต่อได้ละดิล่วง ไอแดงทิมไอแดงทิม เดี๋ยวปอกแป๊กท้องที่นะก็ออกมาเฮือดกันแล้วนะ ปอกมึงปอกกูวันคนที่
เมินปนา ต่อไปเมินปนาต่อไปลองน้ำ พันลอยกันมีต่อไปนะ
ไม่จนนะไม่จนนะไม่จนนะ
พันลอยกันมีต่อไปนะพันลอยกันมีต่อน้ำ พันลอยกันมีต่อไปนะพันลอยกันมีต่อน้ำ
ดำต้อยครับดำต้อย ไอ้ดำทีมไอ้แดงทีม
โอ้เมื่อนาลอยต่อเลยทำไมอีก
แดงต่อเบอร์นาลอยต่อ
เมื่อนาลอยต่อเลยทำไมอีก
แดงต่อเบอร์นาลอยครับ
บนล็อกต่อเมื่อนาลอยเลยไปนะ
ชั้นหนึ่งต่อเบอร์นาลอยครับบนล็อกต่อเบอร์นาลอยเลยนะ
บนล็อกต่อเมื่อนาลอยเลยไปนะ
บนล็อกต่อเบอร์นาลอยนะ
เมื่อนาลอยต่อเลยไปนะเมื่อนาลอยต่อเลยนะ
10 นาทีพันนะ10นาทีพันนะ10นาทีพัน เวลาชนบ้านแล้ว10นาทีครับแดงต่อเบอร์นาลอยแดงต่อเบอร์นาลอย ตัวแดงนะปากพ้นจ้ามุนนะเป็นเจ็บปากพ้นอยู่นะตัวดำนะบอลตองหนึ่งเดียวโอนเดียวนะ
เมื่อนาลอยต่อเลยนะเมื่อนาลอยต่อเลยนะเมื่อนาลอยต่อเลยนะ
ยังไม่ได้หมายเดียวนะยังไม่ได้หมายเดียวนะ ยังไม่ได้หมายเดียวนะยังเดินไม่คาดนะยังไม่คาดนะยังไม่คาดนะ ไอ้ดำเดินเล่นเลยนะดำเดินเล่นเลยนะเอาเวียนแล้วมาลาวเวียนแล้วมาลาว
เมื่อนาลอยต่อเลยนะเมื่อนาลอยต่อเลยนะ
ไม่จนเลยนะกูเอกไม่จนเลยนะ
แป้งเลยทำไมจิกแป้งเลย ลองยีดิบอย่างเดียว
จบจากกูนี่หัวเล็ก3กูนะแดงได้มาเดียวแก้กว่าดำแก้กว่าดำ
แดงชนะเลยสมาชิกแดงชนะเลย
11 นาทีครับ 11 นาทีครับ ข้าวกุ้มมาจากซ่องลี่แมคโก้ครับได้มาเดียวครับ
แดงชนะเลยสมาชิกแดงชนะเลย
ข้าวกุ้มมาจากซ่องลี่แมคโก้ได้มาเดียวแป้งกับแป้งเกียร์ก็ดำเกียร์ก็ดำ11นาทีนะ11นาทีนะ ไม่จนเลยนะมาไม่จนเลยนะ เอาตัวว่าไม้ดำตัวว่าไม้
ลูกไอ้ที่เป๊ะเหรอ
น่าจะไม่มีปัญหาแดงลอยชูมือเลย
แดงรอจุมือเลยนะแดงรอจุมือแดงรอจุมือ
ไอ้ดำหมื่นหน้าใช่เลยนะดำหมื่นเบิ้ลหมายเลยนะ ดำได้มาเอ้ยแดงได้มาเดียวนะครับ เลยแบบมึงปังเลยนะ ต่อว่าไม้ครับดำไม่ต่อว่าไม้
แดงชนะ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 
แดงชนะแดงชนะ 12 นาทีครับ 12นาทีข้าวคมมาจากซองเล่แม่โก้น้องจ้านนท์ตุงโตโยครับตัวก้าวมุมแดงหัวต่อนะ
แดงชนะเลยนะแดงชนะเลยแดงชนะเลยแดงชนะเลย
บอลปล่อยเป็นต่อลาก้าลึกนะครับจ่ายเวลา12นาทีครับพิชิตรางวัล620,000 บาทไปครองครับ
ต้มราคาไม่ได้ต้มราคานะ
ข้าวคมมาจากซองเล่แม่โก้ชนะไป12นาทีครับ12นาที
กินเยอะ